สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปะโต๊ะบอลเช้านะครับบอลทางเลือกบอลลีกรองต้องเสปะโต๊ะบอลเช้าเท่านั้นนะครับบอลบราซิลบอลอาร์เจนตินาบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริการวมถึงบอลตามควายนะครับติดตามช่องเรากด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับบอกต่อเพื่อนได้นะครับใครเป็นสายที่แก้ตัวตอนเช้านะครับซึ่งวันนี้ก็มีมาเหมือนเดิมสามคู่ครับเป็นบอลบราซิล เรียกได้ว่าทีมยักษ์ใหญ่นะครับอย่างโบตาโฟโกซาวเปาโลลงสนามนะครับเป็นโคปาลิเบร์ตาโดเรสหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเวอร์ชันอเมริกาใต้นะครับรวมถึงมีเมเจอร์ลีกแถมคู่หนึ่งด้วยนะครับก็ มีสามคู่จัดไปนะครับแต่ถ้าสามคู่เนี่ยยังไม่ถูกใจนะครับก็สามารถกดติดตามแล้วก็ เรียกได้ว่ากดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์เข้าไปรับที่เด็ดตัวชัวร์ตัว วี ไอ พี กันได้นะครับอ่ะโอเควันนี้สามคู่ประจำพุธที่สิบสี่พฤษภานะครับก็ไม่เสียเวลานะครับไปที่คู่แรกครับเกมระหว่างโบตาโฟโกครับของบราซิลเจอกับเอสตูเดนเตสของอาร์เจนตินาครับเตะ เจ็ดโมงครึ่ง คู่นี้เนี่ย ก็ตารางคะแนนในกลุ่ม A เนี่ยทางฝั่งโบตาโฟโกอยู่อันดับสามนะครับมีหกแต้มยังต้องการแต้มเพื่อจะลุ้นเข้ารอบนะครับส่วนทางฝั่งเอสตูเดนเตสอันดับหนึ่งมีเก้าแต้มเข้ารอบไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็โบตาโฟโกยังต้องเน้นนะครับโดยเล่นมาแล้วสี่เกมในถ้วยนี้เนี่ยโบตาโฟโกชนะสองแพ้สองเกมที่แล้วเนี่ยชนะคาราโบโบ สองหนึ่ง แต่ก็มีแพ้เอสตูเดนเตส ศูนย์หนึ่ง แต่เป็นการไปเยือนนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยกลับมาเล่นในบ้านมีโอกาสแก้แค้นนะครับวันทั้งฝั่งเอสตูเดนเตสชนะสามแล้วก็แพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยชนะยูนิเวอร์ซิดัตชิดี สามศูนย์ ก็ทำให้การันตีเข้ารอบนะครับแต่ก็มีเกมที่แพ้ทางด้านยูชิลีเนี่ย หนึ่งสอง เพราะนั้นเอสตูเดนเตสอาจจะมีหลุดนะครับซึ่ง Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาบ่อยนะครับห้าครั้งเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับบ้านโบตาโฟโกและโบตาโฟโกก็ชนะได้สัก สองหนึ่ง นะครับส่วนบ้านเอสตูเดนเตสเอสตูเดนเตสก็มีชนะ หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ เพราะนั้นวันนี้เล่นที่บ้านโบตาโฟโกผมว่าอย่างแย่คือไม่แพ้นะครับตาม Head to Head ความพร้อมครับวันนี้โบตาโฟโกไม่มีบาโบซ่าครับไม่มีกอนซาโลมาสเตียนี่ไม่มีแมทธิอุสมาตินนะครับ สามสี่ คนส่วนทางฝั่งเอสตูเดนเตสไม่มีเมดิน่าครับติดโทษแบนแล้วก็ไม่มีด้านคาสโตนะครับเพราะนั้นก็สภาพทีมค่อนข้างพร้อมทั้งคู่นะครับด้านวันนี้เงื่อนไขโบตาโฟโกเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า จริงๆอ่ะผมมองว่าไม่แพงเออไม่ถูกนะครับแพงเลยแหละที่ต้องบังคับชนะแต่ด้วยเงื่อนไขครับถ้าอยากเข้ารอบเนี่ยเล่นมาทั้งหมดสี่เกมเนี่ยวันนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่ชนะและตกรอบนะครับเพราะนั้น โบตาโฟโกคงต้องเน้นครับแล้วประกอบกับเอสตูเดนเตสเข้ารอบไปแล้วแล้วก็เล่นนอกบ้านผมมองว่าโบตาโฟโกจะชนะได้แต่ก็คงเป็นเกมที่หืดนะครับ มองว่าเต็มที่คือได้แค่เบียดแต่ยังให้โบตาโฟโกชนะได้นะครับให้เชียร์โบตาโฟโกครับแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับน่าจะ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนคู่สองนะครับดูที่เกมระหว่างซาเปาโลของบราซิลเจอกับลิเบอร์ตัดนะครับของปารากวัยนะครับเตะ เจ็ดโมงครึ่งพร้อมกับคู่ที่แล้วนะครับ โดยตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม ดีนะครับทางด้านซาเปาโลเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งมีสิบแต้มนะครับเข้ารอบไปแล้วนะครับส่วนทางด้านลิเบอร์ตัดอยู่อันดับสองมีเจ็ดแต้มยังต้องลุ้นนะครับเพราะว่าอาเลียนซาลิมาเนี่ยก็มีสี่แต้มยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับ อย่างไรก็ตามครับตามตารางคะแนนเนี่ยซาเปาโลดีกว่านะครับแล้วก็ดูสี่เกมหลังสุดที่เล่นในถ้วยนี้เนี่ยซาเปาโลไม่แพ้ใครเลยครับชนะสามเสมอหนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยชนะอาเลียนซาลิมา สองศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านลิเบอร์ตัดเนี่ยแหละ สองศูนย์ ในการไปเยือนด้วยนะครับเพราะนั้นค่อนข้างดูดีกว่าเยอะ ส่วนลิเวอร์ตัดเนี่ยเกมที่แล้วได้แค่เสมอกับไดอาเลสศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็มีแพ้ทางด้านซาเปโลคาบ้านนี่แหละ ศูนย์สอง เพราะนั้นวัดกันปอนต่อปอนเนี่ยซาเปโลยังเป็นทีมยักษ์ใหญ่จากบราซิลยังดูแกร่งกว่านะครับแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วย Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังสามครั้งนะครับซาเปโลชนะได้สองลิเวอร์ตัดชนะเกมเดียวเพราะนั้นซาเปโลดูดีกว่านะครับความพร้อมครับวันนี้ซาเปโล ไม่มีโจนาธานกาเลลี่นะครับกองหน้าตัวหลักเจ็บเข่าไม่มีทางด้านลูคัสมูล่าอดีตนักเตะสเปอร์รวมถึงหลุยส์กุสตาโวกองกลางตัวเก๋าแต่เชื่อว่าขุมกำลังที่เหลือก็ยังดีกว่าทางด้านลิเวอร์ตัดนะครับส่วนลิเวอร์ตัดเนี่ยไม่มีคาโดโซลูเซนากับทางด้านคิมิเนสนะครับตอนนั้นก็ขาดไปสองคนดูแล้ววันนี้ซาเปโลก็นั่งพร้อมกว่านะครับถ้าไม่พักผู้เล่นเยอะหรือปล่อยจอยคงน่าจะชนะได้ตามเงื่อนไขเนี่ยซาเปโลเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมมองว่า ราคามันแข็งแบบนี้เนี่ยค่อนข้างแพงน่าจะมีทีเด็ดพอชนะได้นะครับแต่มองว่าคงแค่เบียดครับเพราะลิเวอร์ตัดก็คง ต้องการแต้มเพื่อที่จะเข้ารอบมองว่าซาเปโลน่าจะเบียดได้ครับสกอร์น่าจะสัก หนึ่งศูนย์ เชียร์ซาเปโลน่าจะได้กินสักหูหนึ่งแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่สามนะครับโยกไปดูที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาครับเกมเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับระหว่างซานโฮเซ่เอิร์ธเควกครับเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ของเลโอเนลเมสซี่นะครับแต่ปัญหาวันนี้มันคือไม่รู้เมสซี่จะลงหรือเปล่านะครับช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ตามตารางคะแนนเนี่ย ทางฝั่งซานโฮเซ่อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีสิบหกแต้มของโซนตะวันตกนะครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย อยู่ทางด้านอันดับที่สี่ของโซนตะวันออกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการไขว้กันนะครับวันนี้ตามตารางคะแนนเนี่ยก็อินเตอร์ไมอามี่อาจจะดีกว่านะครับซึ่งถ้าดูห้าเกมหลังสุดเนี่ยซานโฮเซ่ชนะสองแล้วก็แพ้สามเกมที่แล้วเนี่ยชนะทางโคโลราปิด สองศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านพอร์ตแลนด์ สี่หนึ่ง ในบ้านยังพอเชียร์ได้นะครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่อ่ะช่วงหลังมีหลุดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดที่แล้วเนี่ยแพ้มินนิโซตาเละเลย หนึ่งสี่ แล้วก็มีแพ้ทางด้าน ดัลลัส สามสี่ เกมรับแบบยุ่ยเหมือนเดิมนะครับอินเตอร์ไมอามี่อยู่ที่ว่าถ้าเมสซี่ลงเนี่ยก็คงยิงประตูให้ได้ถึงแม้จะเสียแต่ก็ยิงมากกว่าอะไรประมาณนั้นแต่ปัญหาวันนี้ผมดูจากเงื่อนไขราคามองว่าเมสซี่อาจจะไม่ลงนะครับเพราะว่าอินเตอร์ไมอามี่ไม่ได้ถูกยกให้เหนือกว่าซานโฮเซเอิร์ธเควกเลยนะครับฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยพอกัน คู่นี้เนี่ยตาม head to head เจอกันมาช่วงหลังครั้งเดียวนะครับอินเตอร์ไมอามี่มีบุกชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับมันค่อนข้างนานความพร้อมเนี่ยวันนี้ ซานโฮเซ่เนี่ยไม่มีวิลสันบาลเดสคนเดียวนะครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยไม่มีคาเลนด้าไม่มีลูอิสแล้วก็ไม่มีไบอันโรดิเกสส่วนเมสซี่ต้องเช็คฟิตนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยก็คงจัดเต็มทั้งคู่นะครับแต่ความจริงจังของอินเตอร์ไมอามี่ไม่รู้ว่าจะพักเมสซี่หรือเปล่านะครับคู่นี้เขาขายบอลราคาแปลกครับเพราะว่า อินเตอร์ไมอามี่ควรจะบุกมาเป็นต่อแต่เขาให้แค่เสมอนะครับดังนั้นมองว่าโอกาสที่ซานโฮเซ่จะมีแต้มหรือพลิกชนะก็เป็นไปได้ถ้าเกมรับเหนียวเหนียวเนี่ยเพราะเกมรับอินเตอร์ไมอามี่ไม่ดีคู่นี้ขอเชียร์ซานโฮเซ่ครับเชื่อว่าน่าจะเบียดได้ สองหนึ่ง ให้เชียร์ซานโฮเซ่และสกอร์สูงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสามทีมประจำวัน พุธนี้นะครับย้ำอีกรอบฝากช่องสเต็ปปะโต๊ะบอลเช้าด้วยนะครับกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดใครต้องการตัวชัวร์ตัว วี ไอ พี ตัวคัดพิเศษก็กดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับสามคู่นี่ย้ำอีกรอบครับโบตาโฟโกกับเอสตูเดนเตสเชียร์โบตาโฟโกครับชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สองนะครับซาเปโลเจอลิเบตัดให้เชียร์ซาเปโลครับชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สามนะครับคู่นี้เปอร์เซ็นต์ความชัวร์น้อยหน่อยผ่านก็ผ่านนะครับให้เชียร์ที่ซานโฮเซ่ครับจะชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงเพราะนั้นถ้าตัวชัวร์ประจำวันวันนี้เนี่ยจัดไปที่โบตาโฟโกนะครับบอลต้องชนะเพื่อเข้ารอบยังลุ้นได้นะครับให้เชียร์โบตาโฟโกเป็นเน้นๆทีมเดียวประจำวันพุธนี้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมและทีมงานได้นะครับอยากให้วิเคราะห์ลีกไหนคอมเมนต์พูดคุยร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ